ตอนนี้ไปคุณดาแต่พุธบริสัทั้งหลางฟังคำบิบายในการเจริญพระรรมฐานในตอนเริ่มต้นขอพูดถึงอารมณายาย์วิปัสนาญาณเพราะว่าอารมณ์วิปัสนาญาณนี่มีความสําคัญมากเราจะไปสวรรค์เราจะไปพุทธโลกจะปณิพายก็ต้องศัยอารมณ์อารมณ์วิปัสนาญาณแต่ว่าเขาบอกว่าวิปัสนาก็จะต้องหลับ คำาความจริงคำว่าวิปัสนาญาเนี่ยแต่รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงจะแปลว่ารู้ตามความเป็นจริงนั่นเองท่านแปลสับไพเราะมากไปฟังเพราะมากไปเลยที่บรนหนกถ้าบอกวิปัสนายัางหนักใหญ่แต่ความจริงวิปัสนาในตัวรู้ <c oughs> แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงก็หมายความว่าให้รู้ตามความเป็นจริงว่ากายเกิดมานี่คนเราที่เกิดมาแล้วทุกคนจะต้องรับก่อนมรดกอะไรบ้างมารดกของความเกิดก็คือ,คอ,คอแก่ทุกวันเกิดมาแล้วต้องแก่ทุกวันอันนี้บรรดาญาโยมทั้งหลายต้องคิดไว้และบริการในสองในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ความป่วยไข้ไม่สบายย่อมมีกับเราเป็นปกตินี่ก็ต้องยอมรับ,บ <c oughs> รความจริงในการที่สามความปรารถนาไม่สมหวังแน่นอนเสมอไปถ้าคิดว่าความปรารถนาสมหวังแน่นอนถ้าไม่มันไม่สมหวังมาเขาจะมีอารมณ์ครุ่มถ้าเราตั้งใจคิดว่าต้องการอะไรต้องคิดว่ามันอาจจะได้และไม่ได้ไปก่อน ด้วยการต่อไปก็คือการพัดระาเจของรักของชอบใจคนที่เรารักคนที่เราชอบใจสัตว์ที่เรารักสัตว์ที่เราชอบใจวัตถุที่เรารักวัตถุที่เราชอบใจมันต้องมีอันพัดระาจ,จากกันไปและในที่สุดเราเองก็ต้องตายตการทั้งหมดนี้เป็นสมบัติข้างการเกิด คนที่เกิดมาแล้วทุกคนจะผ่านพ้นอาการอย่างนี้ไปไม่ได้นักเจริญมิััสนายานต้องยอมรับทับนับถือตามความเป็นจริงเกิดขึ้นมาแล้วถ้าความแก่ปรกากฏก็จงนึกว่านี่เป็นธรรมดาที่เราจะพูงได้รับเกิดมาหนึ่งชั่วโมงก็แก่ไปหนึ่งชั่วโมงเกิดมาหนึ่งวันก็แก่ไปหนึ่งวันเกิดมาสิปีก็แก่สิบ ต้องคิดอย่างนี้คิดตามความเป็นจริงว่าเราไม่พ้นความแก่แน่แล้ต่อมาขณะที่ทรงชีวิตยอยู่ถ้าการป่วยไข้ไม่สบายยังไม่ปรากฏก็จงอย่าคิดว่าเราจะพุดปลอดจากการป่วยไข้ไม่สบายต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาทองคนที่เกิดมาคนที่เกิดสัตว์ที่เกิดมาต้องมีสภาพเหมือนกันอย่างนี้ต้องป่วยเรียนใจรับไว ความปรารถนาสมหวังและไม่สมหวังต้องเตรียมใจรับไปก่อนอย่าคิดว่าสมหวังเสมอไปการพัดพลาดจากคนรักของรักวัตถุที่รักสัตว์ที่เรารักต้องคิดไว้บ้างคนที่เราเคารพนับถือย่อมีดามันดาเป็น้น <c oughs> ท่านเป็นผู้มีคุณใหญ่แกวังซึ่งท่านให้เราเลี้ยงเราตลอดไปมันเป็นไปไม่ได้ สักวันหนึ่งข้างหน้าท่านต้องตายจากเราเนี่เราคิดไว้คนที่เรารักนอกจากวิดามันดาก็เ,เหมือนกันยอย่าคิดว่าท่านผู้นั้นจะอยู่กรรับเราตลอดกาลตลอดสมัยต้องเตรียมใจไว้ว่าสักวันหนึ่งอาจจะต้องจากกันในในสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่และตายจากกันก็ได้เตรียมใจไว้ก่อนสัตว์และวัตถุก็เหมือนกัน เมื่อเป็นอย่างนี้เจา้าต่อไปก็คิดว่าชีวิตรเราสักปันสักปันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายแต่ว่าเรื่องความตายที่พระเจา้าทรงแนะนําว่าจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้ามาถึงเราในวันพรุ่งนี้ทรงแนะนําว่าจงคิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไวเ้เสมอจะได้มีความไม่ประมาทในการเผชิญความดี ในเมื่อจิตใจเรายอมรับอาร,รมณ์อย่างนี้แล้วก็ใช้ปัญญาต่อไปว่าถ้าเรายังหวังเกิดอยู่ต่อไปอาการอย่างนี้ก็ยังปรากฏกับกเราทุกชาติทรัพย์ <c oughs> สมบัติหามาได้คือความเหนื่อยยากถ้าตายและบังอืญเกิดมาใหม่สมมติว่าเราเระลึกชาติได้เ่าสิ่งทั้งหลายบ้านหลังนี้เราสร้างไว้ ที่ดินผื้นนี้เราซื้อไว้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้เป็นสมบัติของเราก่อนแต่ว่าพอเกิดมาอีกครั้งหนึ่งมันเกิดคนุตระกูลเราก็ไม่มีสิทธิ์ยึดถือทรัพย์สมบัติทั้งหลายเ่านั้นเลยเราก็ต้องหาใหม่ถ้าเดิมเราเป็นคนรวยตายแล้วเกิดมาเป็นลูกคนจวไอ้ทรัพย์ถินที่หาไว้เราก็ไม่มีสิทธิ์ ก็ต้องเหนยยากกว่าเดิมมีความลำบ,บากต่อไปแก่ป่วยตายเหมือนกันก็รวมความว่าตายเกิดอย่างนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเพราะว่ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่เกิดมาทั้งหมดตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายไม่มีใครมีความสุทมทขทุกขจากการประกอบอาชีพทุกจากการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ ทุกข์กับความแก่ที่เข้ามาถึงทุกข์กับความป่วยไข้มาสบ,บายที่เข้ามาถึงทุกข์กับการพักไร่จากของรักคนรักของชอบใจคนที่เราชอบใจทุกข์จากความตายที่เข้ามาถึงมันมีแต่ความทุกข์นั่นแดนที่เกิดแล้วมันไม่มีทุกข์มีอยู่นั่งคือสวรรค์กับภมโลก สวรรค์ก็ดีพรมโลกก็ดีสองแดนนี้เกิดแล้วไม่มีคำว่าเป็นทุกความแก่ไม่มีความป่วยไข้ไม่สมบายไม่มีแต่ว่าการพัดพลาดใจของนักของชอบใจมีและการจุติคือความตายมีกระมวงความาการทรงตัวเป็นเทวด,ดาหรือผมทรงตัวไม่ได้นัานเมื่อหมดคุณวัสนาบาร,รมีก็ต้องลงมากันใหม่ ท่านลงมามาค้างมนุษย์ที่ว่ามีความทุกข์มันก็ยังมีความทุกข์น้อยไปด้วยกายเกิดของเราแต่ละคราวเราเกิดมาแล้วนี่เราสร้างทั้งความทั่วแล้วก็สร้างทั้งความดีคำว่าความทั่วที่เราเรียกกันมาบาปการฆ่าสัตว์ชีวิตการหยิบอของที่เครของเขาไม่ได้อนุญ,ญาต การละเว่าสิทธิในสามีจะพัญญาของค์อื่นการพูดมูลสาวาดการเดือดรุราเมรัยม้ห้าปรการนี้เราปลอดทุกอย่างไม่ได้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึงมราต้องมีแน่เอ่หมยังนาวากาศโทชนรงนี่ขโมยเก่ง ขโมยเวลาและเหตุการณ์บางวันจะไปสายเกินไปบางวันบางวันบางทีตักเร็วเกินไปเอาเปล่านับสถิีิเอา <c oughs> นั่งทท้งหมดที่หน้าก็จะเหมือนกัน <c oughs> เป็นเท่าพันเดียวกันเนะี่ยรวงความเมตไกรในเมื่อเราเกิดมาชาตินี้เราทำเรื่องความดีและความชั่วถ้าเวลาลเราจะตาย นึกถึงความดีอย่างใดอย่างหนึง่งที่เราเรียกกร่าบุญนึกถึงการให้ทานกับคนก็ดีกับสัตว์ก็ดีถวายทานกับพระก็ดีนึกถึงศีลที่เราเคยรักษานึกถึงเทศที่เราเคยฟังนึกถึงคำภาวนาที่เราเคยภาวนาเรา,านึกถึงความดีเระบิดามัรดาเอาแค่อย่างใดอย่างหนึง่งเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนิดเดียวเทนี้ม,าามันไปสวรค์ก่อน พอไปสวรรค์แล้วในเมื่อบุตรปุณรรมีส่วนบนสวรรค์จะต้องลงมาคราวนี้มาไม่ค้างมนุษย์แล้วเพราะบาปเก่าเยมันจำและนี่เขาก็พุ่งหลาวลงมรกไปตามกฎของก,กรรมรวมความว่ากายเกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ดีเป็นเทวดาหรือผรมก็ไม่ดีที่ดีจริงๆก็คือน,นิพพานให้ไปนิพพานเป็นยังไง ก็คนที่นั่งยู่นี่ตั้งใจปนิพันาทุกคนตั้งใจหรือเปล่าเขาบอกว่าตั้งใจปนิพานทุกคนเสียงหลังแววมาบอกไม่จริงที่บอกที่เขามาเฉยๆเขาไม่รู้เรื่องนิพพานเลยคุณผ้นินั่นถูกของท่านนะเสียงดังไม่แววชัด คนที่นั่งอยู่นี่ไม่ได้ตั้งใจบริพันธ์ทุกคนแต่ส่วนใหญ่ตั้งใจบริพันธ์เราจะไปนิพพานได้ยังไม่ไปนิพพานเรเอาเว้นกันไว้ก่อนอันดับแรกชาตินี้เราหนีนะรกให้ได้ก่อนเนีเวยภูมิไม่ได้ก่อนเรางสือนี้นรกมาแล้วไม่ได้โฆษณาขายหนังสือให้อยากซื้อก็ไปเอาท่านสอนงอ่างยา อันดับแรกให้ตั้งใจพนิพานไว้ก่อนนะตั้งใจไว้พนิพานทำความดีทุกอย่างเราจะตั้งใจพนิพาณรือไม่ตั้งใจพณิพาณก็ตามมันก็เดินก็ไปหาพนิพานใช่ไหมอย่างเราเดินทางไปสายเหนือเราไม่ตั้งใจไปเชี่ยายรจะเดินไปทุกเก้าวมันใกล้เชี่ยวไรเข้าไปทีในท,ที่สุดมันก็ถึงตรงถึง,งเชี่ยวไย ทั้งทั้งที่เราไม่ตั้งใจมันก็ต้องถึงข <c oughs> ึ้นชื่อว่านิพพานเป็นการโรยาตั้งใจแต่ไม่ตั้งใจมันก็ต้องไปถึงเพื่อความดีที่เราทําอันดับแรกตั้งใจไว้เพื่อนิพพานก่อนทําให้แน่นอนต่อจากนั้นไปในทําบุญกันให้ทานก็ดีสมาทานสิงก็ดีเจริญธรรมก็ดีทุกอย่างที่เราทำไม่ได้ให้อาหารเก่สัตว์ เราตั้งใจเราทําอย่างนี้เพื่อหวังนิพพานอารมณ์มันจะก้าวตรงนิพพานนี่เป็นลักษณะวิปัฏฐนาญาณที่เราต้องคิดนะ <c oughs> เป็นตัวสุดท้ายคือตัวตัวตดอวิชชาถ้าตัดอวิชชาได้ทุกคนนิพพานได้ถ้าถามว่าในเมื่อวาสนาบารมียังเข้าในนิพพานไม่ได้ความหวังไม่ไมเหลวไ ไม่ว่าไม่ไม่ไม่สมหวังหรือก็ต้องตอบว่าถ้าตั้งใจไว้เพื่อนิพพานจริงๆถ้าตายจากโลกนี้มาอะไรไปสวรรค์ก็ดีไปพุทก็ดีไม่ชาพิอานญัตัสฟังเทศจบเดียวเปิดาราแล้วก็ไปได้เลยถ้าคนที่มีอารมณ์เข้มข้นจริงๆก็สามารถปนิพพานได้ทันที ตนนี้วิธีปฏิบัติวิธีปฏิบัติจริงๆตามที่ท่านแนะนำให้เขียนในหนังสือนินรกกดดีเทพนินรกกีท่านบอกให้ทุกคนเอาจริงเอาจังอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏอย่างหนึ่งพุทธานุสติสองธรรมานุสติสามสังขานุสติและสี่สีลานุสติทั้งสี่ข้อนี้เป็นอารมณ์ของ พระโสดาบันภาพแปรการอารมณ์เขาว่าสกิทาคามีก็เป็นภม,มิีหังสีไม่ใช่ขะโทษเป็นกรรมบิทธิ์ท่านบอกว่าทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌานจะไปสวรรค์แน่นอนคำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งจึงบังเกิเราต้องการเจริญพุทธานุปัสสิกกรรมฐาน ถ้าพูดเรื่องกรรมฐานก็เป็นเรื่องหนักใจว่าต้องนั่งขัดสมาธิแต่ความจริงมันไม่จําเป็นต้องทําอย่างนั้นเพราะทีคเขาว่าสมาธินี่ไม่จําเป็นต้องมานั่งขัดสมาธิแล้วก็เพียรเสมอไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคําว่าอนุสติคะพุทธานุสติถ้าลงคําว่าอนุสติถ้าแยตามนึกถึงจิตมันมันโงเสมอถ้าเราทำอย่างใดอย่างหนึ่งถึงถึงขั้นห่วง อย่างจเจริญพุทธ,ธานุสติกรมาฐานเราเคยก่อนจะหลับนอนเราต้องเคยภาวนาว่าพุโทโธหรือสัมมาระหังคำว่าพุโทโธนี่เป็นพรนนามขขออค์สมเด็จตรอสัมมาสัพพุทธเจ้าภาวนาคู่กับลมหายใจออกใใจใใจ็ออกหายใจเข้านึกว่าพุทใใจออกตัว เอาจริงจริงจังสักสองสามครั้งให้แน่นอนด้วยความเคารพริงอย่างนี้เป็นพุทธานุตติกรรมฐา,านแล,วล้วก็หลับถ้าตื่นขึ้นมาตอนเช,าชา้าตู่เช้าตู่นั้นไม่ตรู่ก็ตามตื่นขึ้นมาพับเราเคยภาวนาทานันทีทนันใดทําอย่างนี้ก่อนหลับไม่ภาวนากํลาลังใจไม่สบายตื่นขึ้นมาใหม่ใหมาลังใจมันสบายมีความโหวต้องภาวนาไม่งั้นจิตไม่เป็นสุข ท่านบอกว่าถ้า,ารมขนาดนี้ถือว่าเป็นฌานในพุทธ,ธานุสติกปฌานยากกว่าย,ยากมันยากเห็นไม่เห็นไม่ไยากกว่าไปเรียนกับเทวทักง่ายากว่านี้เนี่ยการอย่างหนึ่งถึงขั้นห่วงนะถ้าจิตเป็นห่วงในพุทธ,ธานุปติก็ดีธรรมานุปติก็ดีสังขานุปติก็ดีอย่างใดอย่างหนึ่งท่านถือว่าเป็นฌาน ถ้าอารมณ์จิตพวงอย่างนี้บรรดาท่านผบริษัทตายแล้วไปไป,ไปเป็นรกรกได้ต้องไปสวรรค์นแน่นอนถ้าจิตมีความมัน่นคงก็ไปเป็นตัวเอากันแค่นี้นะรกให้คนก่อนตอนนี้มีในขนาหที่เขียนหนังสือท่านก็นแนะนําว่าคนที่บางคนก็ถือว่าถ้าทําอย่างนี้อารมณ์จิตมันเบาขึ้นไปเพราะกลังบาร,รมีของคนนี้ไม่เสมอกัน แค่ภาวนาไม่มีวัตถุเครื่องยืนยันใจไม่เนื่าใจไม่มัน่นคงต้องมีวัตถุเครื่องยืนยันท่านก็แนะนําให้ใช้วิธีการถวายข้าวกระถวายอาหารกับธูปตะรูปเนี่ยข้าวสักช้อนหนึ่งมีปลาแห้งหางปลาเนื้ออะไรกิน อะไรไม่ดีก็ถวายปลาไปพบ่ไหมจระรูนนปทำไมว่าอะไรนางยิ้มตลอดมีปลาสักนิดหนึ่งแล้วไม่มีอะไรเลยกันผลไม้ก็ได้เท่าที่ตึงขาได้ว่าถึงเวลาตอนเช้าก็ไปถวายพระรูปเป็นการบูชาค่าท่านไมน่ได้ฉันนี่นัเปการบูชาท่านบอกว่าถ้าทําอย่างนี้ถึ่งขั้นเป็นห่วง ถ้าถึงเวลาหวงว่าจะอะไรถวายพระพุทธรูปดีกว่าหรือว่าเดินไปเดินมาไปเจ้ของชอบใจไอ้อย่างนี้ถวายพระพพุทธรูปกด็ดีถ้าจิตวิโนหวงอย่างนี้ถึงถือว่าเป็นชาตใน,พ,นพุทธานุปติกรรมฐาอย่างนี้ชาตินี้ขอ,อยืนยันว่าลงนรกไม่ได้แล้วก็บรรดาท่านพุทธวิษัทให้กำลังใจมีหวังว่าเราต้องการปณิพันธ์ถ้าตายใจชาตินี้ไม่มีโอกาสได้กลับมาอีก ถ้าประจิตเบาหน่อยก็เป็นเทวดาจิตมีความเข้มข้นหน่อยเวลาตายก็ไปเป็นมและกลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้าไมา่หกคงไม่ใช่แค่พระศรีอานององเดียวนะช่วงหลังพระศรีอานอีกห้าองค์ในพระรามเป็นต้นถ้าบังเอิญเราเป็นพรหมนั้นเป็นเทวดาถ้ามีกําลังใจไม่คงไว้าชาตินี้เราหวังนิพพานฟังเทศจบเดีอเอาไปทรทานทันทีนิพพานแน่นแน่นอน อรบันดาเต่พุทธบริษัทพูดมาก็มากเกินไปนี่ใช้เวลาสิบสสิบสามนาทีมากไปไหมน้อยไปใจอยากพูดแล้วพูดต่อไป <c oughs> พูดมากจะจำไม่ได้ทางหลังเตือนทางหลังไม่เดสอดรีแบบเสียงดังบบมากเกินไปจะจำไม่ได้ก็จะยืดลืมย้อนหลังอีกทหนึ่งอันดับแรกก่อนภาวนาทุกครั้ง ลำดับแรกก่อนนายคิดว่าการเกิดมันเป็นุกข์เกิดนี่เราต้องแก่ความแก่ต้องเข้ามาถึงเราแน่จะได้สบายใจเมื่อความแก่เข้ามาแล้วยาตกใจอย่าเสียใจยาสเทือนใจทําจิตให้เป็นสุขถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมันเราต้องป่วยไข้มนสบายในเมื่อการป่วยไข้ม่สบายเกิดขึ้นให้ทําใจถือว่ามันเรื่องธรรมดามันจะาหายหรือไม่หายก็เป็นกฎของการ ถ้าความตระหนากไม่สมหวังก็จะไปโทษอะไรทั้งหมดถือว่าเป็นกฎกรรมคนเกิดมาทุกคนมีอาการอย่างนี้ไม่กันหมดถ้าการพัดพลาดจากของรักของเจ้าใจเกิดขึ้นต้องตั้งใจไว้ก่อนว่าคนก็ดีใสก่ก็ดีวัตถุก็ดีคนหรือสัตว์อาจจะต้องตายจากเราไปถ้าไม่ไงั้นภายไปคุณ่านเขาจะไม่ตายถ้าการยหตุนี้เกิดขึ้นให้ถือว่าเป็นเรื่องธรมธรมดาคือธรรมดาเป็นกณฑ์นนะ เป็นปกติพอเราเราจะตายขึ้นมาก็ยิ้มเมื่ออยากจะตายก็ตายคุณจะไปหรานไป,ไปแง่ๆเลย้าเริ่มป่วยใหม่ๆนะคิดตัดสินใจทันทีว่าใจแยพังก็เชิญพังเถิดแก่พังอะไรฉันไปในพายนั้นอย่างนี้ไปได้แน่นอนให้ใจมันแน่วแน่นแลหลังจากนั้นก็ใช้วิธีภาวนาตามชอบใจคำภาวนานี้ไม่จำกัดก็าทำจิตจะเป็นสมาธิ ทำกิตให้สบโตต,ต้องทำแต่บางท่านที่เกิดเปว่าถ้าอยู่บ้านไม่มีโอกาสจะภาวนามันเหนื่อยจัดต่ความจริงเหนื่อยจัดจะไปอย่างหัวถึงหมอนเอาเลยหายใจเข้าพุ่ใจออกโทรสองเปดหลับไปเลยใช้ได้ถ้าทําไม่ห่วงว่าตื่นไม่ใหม่เราต้องทำว่าฉันต้องทําตื่นึ้นมาแล้วต้องภาวนาทาไมเรื่องภาวนาจิตไม่เป็นสุข อย่างนี้ถือว่าความไม่คงเกิดขึ้นอย่างนี้ไปไปนรกไม่ได้ถ้าความมั่นใจน้อยไปเพราะมีบาร,รมีเป็นบาร,รมีตน้นก็ใช้วัตถุเครน่งเครื่องหลอดอถาวายพระตาหันคับพระพุทธรูปบูชาถ้าไม่มีแกงไม่มีกับก็บผลไม้อะไรสกผลก็ได้ไม่มีผลอื่นไอ้ลูกมันเขือข้างบ้านมันยังเด็กอีามาวางกับราะให้กรจิ้มเราเองเนย มาะม่จิ้มแล้วก็ไปหยิบม,มาจิ้มเองทีหลังก็ลงความว่าอะไรก็ได้นะนั่นเป็นเครื่องบูชาท่านไม่ต้องลำบากใจเกินไปในอาหารที่เรากินไม่ต้องหามันเป็นพิเศษตักเอามาก่อนก็ถวายท่านแต่ว่าเวลาถวายเข้าพระถ้าเป็นลองพุทธศาธรรมาศาสังฆศาอย่างนี้แบนงรู้สติสามอย่างเลยนะ ทั้งพุทธ,ธานุสติธรรมานุสติสังฆัญปฏิใช่ไหมแต่ว่าพุทธ,ธานุสตินี่แน่นอนคือเราเห็นหน้าองกรูกเป็นองค์กระดูกอย่างนี้ได้เกิดการห่วงว่าเราต้องทําทุกวันถ้าไม่ทาไม่ทําให้สบายใจอย่างนี้กําลังใจเป็นฌานแต่ตามที่พเจ้าทรงแนะนำระบรรดาญาโยมุโริษัตตอนนี้ไปเ็าตั้งใจสมาทานรมฐาน <c oughs>